สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม Ji Grid อีกครั้งนะครับกับ Minecraft ในครั้งนี้ครับผมมี mod ใหม่มาแนะนำครับ mod นี้เรียกว่า Parachute Mod ครับ Parachute ก็คือร่มชูชีพครับ เพราะฉะนั้น mod นี้ครับเกี่ยวกับ ร่มชูชีพนั่นเองครับ ก่อนอื่นที่ผมจะไปแนะนำวิธีการ craft นะครับ ผมจะทดลองใช้งานให้ดูก่อนนะครับ แต่ผมละผมจะอธิบายตอนหลังว่ามันเป็นมายังไง เห็นไหมครับว่าผมโดดมาร่มชูชีพกลาง อ๋ออย่างเท่เลยครับ แล้วผมก็ติดฝาผนัง <laughs> เลื่อนสิเลื่อน เลื่อนข้างมันสามารถกดลอยขึ้นได้ด้วยนะครับ เพื่อกดลอยคือกด space กด space bar เหมือนเราบินนะครับ มันจะสามารถลอยได้ แล้ววิธีการ เคลื่อนย้ายซ้ายขวานะครับ W ก็คือไปข้างหน้าครับ มันจะไปข้างหน้า W ไปข้างหน้า แต่ถ้าเราต้องการไปทางขวา ถ้ากด D หรือ A อย่างเดียวมันจะไม่ไปครับ มันต้องกด W และ A กับ D พร้อมกันถึงจะไป ในผมอธิบายรายละเอียด ให้มันละเอียดกว่านี้ที่หลังนะครับ ผมจะให้ดูอีกอย่างหนึ่งก่อนครับ อีกอย่างนั่นก็คือ เวลาที่ผมอยู่บนพื้นดินใช่ไหมครับ ต้องการที่จะเรียกร่มชูชีพมา มันจะทำ โดยการใช้ร่มชูชีพปกติไม่ได้ใช่ไหมครับ ปกติแล้วเวลาเราจะใช้ร่มชูชีพมันต้องกระโดดจากที่สูงมาร่มชูชีพถึงจะกลาง แต่ใน Parachute Mod ครับ มีสิ่งสิ่งหนึ่งครับ ที่สามารถทำให้เราทำได้ เดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนแล้วกันครับ ผมจะกระโดดนะครับ กระโดด กระโดดนะครับ แล้วดูนะ ผมจะ เรียกร่มชูชีพมา เรียกร่มชูชีพมาแล้วผมก็ลอยขึ้นไปข้างบนครับ โดยการกด Space Bar เดี๋ยวเราไปตรงฐานแล้วก่อน แล้วผมจะแนะนำวิธีการคราฟ ว่าต้องทำยังไงนะครับ คราฟของ อย่างแรกครับ ที่ผมใช้ไปอันแรกก็คือร่มชูชีพนะครับ ที่กระโดดไปตอนแรกแล้วมันก็กางขึ้นมา ไอ้ร่มชูชีพอันนี้ครับ เรียกว่า parachute ก็ตามตรงตัวครับ parachute วิธีการคราฟนะครับ ก็ใช้ wool สามอันแบบนี้ แล้วก็ใช้ขนแกะสามอันแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้ string สองอันข้างๆ เป็นเหมือนเชือกนะครับ แล้วก็ใช้ leather ซึ่งเหมือนกระเป๋า ผมว่าน่าจะเป็นกระเป๋านะครับ นี่ก็เป็นเชือก ส่วนอันนี้ก็เป็นตัวร่มชูชีพนะครับ คราฟง่ายครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนี้ก่อน ที่ผมกระโดดจากพื้นดินมานะครับ แล้วก็ลอยตัว สิ่งสิ่งนี้เรียกว่า hop and pop ครับ ก็ตามชื่อเลย hop คือการกระโดดนะครับ and pop มันก็คือเหมือน pop ออกมาคือ มันมันเปิดออกมาครับ ไอตัวร่มชูชีพมันเปิดออกมาโดยการที่เรากระโดด วิธีการคราฟครับ คล้ายๆกับเจ้า parachute หรือร่มชูชีพนี่ ต่างตรงที่ว่าเปลี่ยนจากตรงนี้ครับ ของ parachute นี่ใช้หนังนะครับ แต่อันนี้เป็น string ก็คือเป็นเชือกแล้วก็มีวูข้างบนสามอัน อีกอันนึงครับจำได้ไหมครับที่ผมกระโดดลงไปปุ๊บ แล้วอยู่ดีร่มชูชีพมันกางขึ้นมาเอง วิธีการทำแบบนั้นครับ มันตามหลักจริงๆเลยครับของร่มชูชีพ คือเวลาเรากระโดดเนี่ย เราต้องดึงสลักใช่ไหมครับ ดึงสลักเพื่อให้ร่มชูชีพมันกางจากกระเป๋า คือร่มชูชีพมันอยู่ในกระเป๋าใช่ไหมครับ อยู่ในกระเป๋า เราต้องการให้มันกาง เราต้องดึงสลัก นี่คือสลักครับ เรียกว่า ripcord ripcord นะครับ ก็ craft ง่ายครับ ใช้เหล็กหนึ่งอัน ใช้ iron ingot นะครับ แล้วก็ใช้ string สองอันแบบนี้ ripcord นี่ก็คือพอเรากระโดดปุ๊บ คลิกขวาที่ ripcord ripcord นี้ปุ๊บ ร่มชูชีพก็จะกางจากจากกระเป๋าออกมา แต่ตอนที่ผมกระโดดไปครับ มันกางให้เองโดยที่ผมไม่ได้คลิกขวาที่ ripcord นี่เลย เพราะว่าผมมีสิ่งสิ่งนี้อยู่ครับ Auto Activation Device ตัวนี้ครับ มันก็เป็นเหมือนประมาณว่าเครื่องตรวจจับว่าผมใกล้ถึงพื้นหรือยังนะครับ พอผมใกล้ถึงพื้นปุ๊บ เจ้าตัวนี้มันก็จะทำงานขึ้นมาโดยการเปิดร่มชูชีพออกมาเองครับ วิธีการใช้ก็คลิกขวาคล้ายๆกับ Ripcord นะครับ คลิกขวาปุ๊บมันจะมี on กับ off มันจะโชว์ข้างๆทางซ้ายนะครับ มันขึ้นว่า เอ เอ ดี ก็คือย่อมาจากเจ้าชื่อของอันนี้ครับ Auto Activation Device เครื่องมือ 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 activate เครื่องมือ activate แบบ auto ก็คือเหมือนเครื่องมือที่จะเรียกร่มชูชีพออกมาแบบอัตโนมัตินะครับ คลิกขวามันก็จะเปลี่ยนเป็น on off on off และถ้าสังเกตดีๆครับ มันจะมีไฟขึ้นมาด้วยให้เราสังเกตง่ายๆนะครับ ไฟสีแดงๆนี่คือมัน on อยู่ คือมันติดอยู่ สามารถกระโดดได้เลย แล้วมันจะตรวจจับ อ้อ ผมลืมบอกไปอย่างหนึ่ง พอใกล้ถึงพื้นนะครับ ตอนนี้ default ของมันก็คือค่าพื้นฐานของมันนะครับ ตั้งไว้ที่ สิบห้า บล็อกจากพื้น พอเราอยู่ตำแหน่งที่ สิบห้า บล็อกจากพื้นปุ๊บ ร่มชูชีพจะกางจะกางขึ้นมาอัตโนมัติ ถ้าเรากด on เอาไว้ แล้วพอเรากด off ครับ สี สีแดงตรงนี้มันก็จะหายไป ตรงนี้ก็จะเห็นได้ครับ สีแดงมันจะมีสีแดงอยู่ วิธีการ craft ครับ ก็ใช้เจ้าตัว Ripcord นะครับ ผสมกับ Redstone Comparator แล้วก็ Redstone ครับ ในรูปแบบแบบนี้ ก็จะได้ Auto Activator Device หรือ เอ เอ ดี มานะครับ ที่เขามีตัวย่อทางซ้ายนี้ให้ดู เดี๋ยวผมจะทำการทดลองจากที่สูงๆนะครับ คือจากข้างบนนั้น เมื่อกี้ผมยังไม่ทดลองใช้ Ripcord ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะใช้ Ripcord ก่อน เอาวันนี้เก็บเข้าไปเป็น off แล้วก็เก็บเข้าไป แล้วเดี๋ยวเราจะไปโดดจากข้างบน ผมใส่กระเป๋าไว้เรียบร้อย ถ้าไม่มีกระเป๋ามันก็โดดไม่ได้นะครับ จะดึงสลักโดยที่ไม่มีกระเป๋ามันมันมันก็ไม่ได้ ขึ้นไปข้างบนก่อน อุ้ย ไม่โดนน้ำ <laughs> เกือบตายแล้ว เดี๋ยวผมจะกระโดดมานะครับ แล้วผมจะคลิกขวา กระโดดปึ๊บ ผมจะคลิกขวาแบบตอนนี้ เห็นไหมครับ มันจะกางร่มมา แล้วสีของตัวร่มชูชีพนะครับ มันก็จะเปลี่ยนไปครับ ไม่ซ้ำกัน อาจจะมีซ้ำกันบ้าง คือแต่คือมันจะมีหลากหลายสีครับ ที่ผมหมายถึง คือมันจะมีหลากหลายสี อ๋อ แล้วถ้าสมมติถ้าเราต้องการเขาเรียกไง กระโดดก่อนถึงพื้น ก่อนถึงพื้นนะครับ ก็กด shift หรือ dismount ออก มันก็จะร่วงก่อนถึงพื้น แล้วผมก็ตายไป ไม่เป็นไรครับมาเกิดตรงนี้ใหม่ ลงไปเก็บไหมไม่ต้องอ๋อทีนี้ผมจะลองใช้งานแบบ เมื่อกี้ผมใช้งานแบบคลิกขวาแล้วใช่ไหมครับผมจะไม่ลองคลิกขวาดูแล้วจะได้รู้ครับว่าผลเป็นไงถ้าเราไม่ ดึงสลักเวลาโดดร่มชูชีพครับ ถ้าผมไม่ดึงสลักเวลาโดดร่มชูชีพปุ๊บสิ่งที่จะเป็นมันก็คือ แบบนี้ครับ ปังเรียบร้อย <laughs> อีกรอบหนึ่งคราวนี้เราทดลองให้ดู เอ เอ ดี ครับผมจะลองทดลอง เอ เอ ดี ให้ดูใส่ กระโดด เห็นไหมครับมันก็จะกางร่มชูชีพให้มาเอง แบบนี้ เก็บนี่ไปก่อน แล้วถ้าเกิดว่าอ้ออย่างอย่างหนึ่งครับสมมุติถ้าเกิดเอา ripcord มาซื้อ ripcord หมดแล้วอ่าแป๊บนึงนะครับผมจะให้ดูอันนี้อยู่ ให้ดูนี่ก่อนแป๊บนึงครับ ripcord อาร์ ไอ พี จริงๆมันไม่ค่อยจะสมจริงเท่าไหร่ตรงที่ว่าที่ผมกำลังจะให้ดูอยู่นะครับ คือเรามีกระเป๋าใช่ไหมครับจริงๆกระเป๋ามันน่าจะใช้ได้ครั้งเดียวใช่ไหมเวลา นอกจากเก็บร่มชูชีพไปใหม่พอผมกระโดดร่มร่มชูชีพครับและผมดึงสลักปุ๊บ กระเป๋ามันยังอยู่ผมสามารถถอดกระเป๋าออกมาได้ครับ คือผมก็ยังสามารถลอยอยู่ได้แต่ถ้าผม เขาไงออกจากที่กำลังลอยอยู่เนี่ย เดี๋ยวผมจะออกให้ดูนะครับผมออกปุ๊บแล้วผมดึงสลักใหม่ ไม่ได้แล้วครับ เพราะว่า กระเป๋าไม่ใส่ไว้กับตัวแล้วเอาง่ายคือต้องใส่กระเป๋าไว้กับตัวตลอดเวลาครับถึงจะดึงสลักได้ กระเป๋าก็มีไม่ได้ใช้ได้ตลอดกาลนะครับจะมีช่วงเวลาของมันอยู่ที่มันจะหมด ใช้ประมาณผมไม่แน่ใจว่า มันใช้ได้กี่ครั้งนะครับ ก็เท่านี้ครับสำหรับ mod Parachute ผมว่ามันเจ๋งดีครับเห็นไหมสีมันเปลี่ยนเป็นตัวนี้เป็นสีเหลืองแล้ว ผมว่ามันเจ๋งกว่าเจ้าธนูที่ผมให้ดูในอันแรกอีก สามารถลอยขึ้นได้ด้วยนะผมชอบตรงนี้แหละเหมือนเราบินไปด้วยด้วยไม่ใช่แค่แบบโดดร่มจากที่สูงอย่างเดียวสามารถบินไปได้ด้วยและวิธีการบังคับนะครับผมย้ำอีกทีนึงเผื่อบางคนพอตอนแรกผมงงว่าทำไมผมไม่สามารถไปทางซ้ายไปทางขวาได้เหมือนเวลาเราเดินนะครับ มันต้องเดินหน้าก่อนนะครับกด W และกด D เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวร่มเห็นไหมครับร่มมันจะหันไปทางซ้ายแต่พอผมกด W ปุ๊บร่มมันเอียงไปทางตรงๆ W และ A พร้อมกันมันก็จะไปทางซ้ายถูกแล้วเมื่อกี้ผมไปทางขวาพูดผิดอันนี้ไปทางซ้ายนะครับแต่ถ้ากด W และ D มันก็จะเอียงไปทางขวา เห็นไหมครับแต่ถ้าผมกด A อย่างเดียว มันไม่ไปนะครับ ก็จบกันไปครับสำหรับการแนะนำ mod ในครั้งนี้ครับ Parachute Mod ผมจะใส่ลิงก์ไว้ใน description นะครับสามารถกดไปดาวน์โหลดกันได้ตอนนี้รู้สึกว่าจะเป็นเวอร์ชันไม่รู้สึกหรอกมันคือเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ นะครับของ mod ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่ามีเวอร์ชันเก่าอยู่หรือเปล่านะครับอาจจะมีอยู่แหละแต่ว่าใน ลิงก์ที่ผมจะให้เนี่ยไม่มีลิงก์ที่ผมให้นี่เป็นลิงก์โดยตรงเลยนะครับไม่ผ่าน ไม่ผ่านเขาเรียกอะไร พ่อค้าคนกลาง <laughs> ไม่ผ่านคนอื่นเลยคือเป็นลิงก์ของคนที่ลง mod นี้เลยคนที่ทำ mod นี้เลยนะครับถ้าชอบวิดีโอนี้ครับก็ถ้าชอบวิดีโอ ถ้าชอบวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมจะกดไลค์และกดแชร์นะครับ และพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับสวัสดีครับ
เจออีกตัวนึงแล้วฝั่งนั้น
ตัวอื่นอย่ายุ่งดิตัวอื่นอย่ายุ่งตัวอื่นอย่ามายุ่ง ถอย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 แล้วทีหนึ่งสองครั้งไม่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 เอาไม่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 เอาผมคิดผิดที่ผมจะไปยุ่งกับเขาเนี่ย โอ้เขาวิ่งตามผมมาด้วย